ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อร่วมประชุมกับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ในการที่จะพัฒนาในด้านการท่องเที่ยว เมื่อเร็วๆนี้ทางด้านนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจราชการพร้อมกับประชุมแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬาในเขตของเทศบาลนครหาดใหญ่และจังหวัดสงขลากับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและนักธุรกิจในพื้นที่ ซึ่งทางพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้นำคณะได้เยี่ยมชมยังบริเวณสวนสาธารณะของเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีพื้นที่ 947 ไร่รวมถึงสถานที่สำคัญในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นบริเวณพระพุทธมงคลมหาราชท้าวมหาพรหมเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากหินหยกขาวและพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 กระเช้าลอยฟ้าศูนย์บริการหาดใหญ่ชีวาสุขซึ่งเป็นสถานที่บริการแพทย์แผนทางเลือก รวมถึงไปยังเรือนแปลงเพาะต้นกล้าฟ้าทะลายโจรกัญชงและกัญชาซึ่งเป็นโครงการศูนย์เรียนรู้พื้นที่สมุนไพรเศรษฐกิจใหม่เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก โดยบูรณาการควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่รวมถึงการร่วมปลูกต้นมหาดซึ่งเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของหาดใหญ่และต้นรวงผึ้งไว้เป็นที่ระลึกด้วย จากนั้นก็เดินทางไปดูสถานที่เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโครงการอุโมงค์ทางลอดรถยนต์ถนนกาญจนวนิชบริเวณแยกหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ซึ่งมีขนาดความกว้างของอุโมงค์ประมาณ 10.5 เมตรความยาว 370 เมตรโดยมีงบประมาณก่อสร้าง 375 ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะยังเดินทางเพื่อไปดูโครงการก่อสร้างสะพานลอยข้ามทางรถไฟถนนเพชรเกษมบริเวณหน้าโรงแรม VL ซึ่งมีขนาดความกว้างช่องจราจรกว้างนะคะ 11.6 เมตรความยาว 415 เมตรด้วยกันซึ่งจุดนี้จะมีงบประมาณค่าก่อสร้าง 188 ล้านบาท จากนั้นค่ะช่วงบ่ายก็ได้ประชุมแนวทางการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬาในเขตของเทศบาลนครหาดใหญ่และจังหวัดสงขลากับผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนักธุรกิจในพื้นที่เพื่อรับฟังแนวทางการจัดการท่องเที่ยวในภาพรวมของแต่ละหน่วยงานเพื่อที่จะนำไปเสนอต่อรัฐบาลในการจัดการด้านการท่องเที่ยวในช่วงโควิดนี้ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ก็จะนำเสนอการส่งเสริมรวมถึงการบูรณาการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวหาดใหญ่ทิศทางและนโยบายด้านการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทย รวมถึงทิศทางการกีฬาด้านการท่องเที่ยวค่ะไม่ว่าจะเป็นแผนการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติของจังหวัดสงขลาและโครงการศูนย์บ่มเพาะกีฬากอล์ฟชั้นเลิศพร้อมเทคโนโลยีกอล์ฟชั้นสูง ทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็ได้นำเสนอแผนการพัฒนาด้วยวิสัยทัศน์ Smart City เมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว น่าลงทุน ที่ขับเคลื่อนนครหาดใหญ่ภายใต้หลักการ สร้างสารเสริม โดยได้กำหนดนโยบายการบริหารงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว และการพัฒนาด้านกีฬา ซึ่งประกอบด้วยนโยบายในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวสนับสนุนในการสร้างพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เมือง และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ภายใต้เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับการปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงครอบครัวและสุขภาพ การปรับภูมิทัศน์ริมคลองให้สะอาดร่มรื่นสวยงามด้วยพันไม้ต่างๆ เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนออกกำลังกาย และกิจกรรมของคนในชุมชน การปรับภูมิทัศน์บริเวณหน้าหอนาฬิกา เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของหาดใหญ่ นโยบายเมืองพหุวัฒนธรรมและอาหารค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของหาดใหญ่ ในความเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม และอาหารการกินและทำเลที่ตั้งของเมืองที่มีพื้นที่โดยรอบที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของพัทลุงและสตูล เพื่อเป็นแนวทางในการกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยการสร้างพันธมิตรกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยรอบ ในการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวและเส้นทางการท่องเที่ยว ที่มีการเชื่อมโยงสนับสนุนซึ่งกันและกัน สำหรับนโยบายนะคะก็มีการประชุมร่วมกันเพื่อผลักดันค่ะ และจะนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในการท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาค่ะ